วิธีการโยงกิ่งทุเรียนทำยังไงมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ วันนี้นะครับ ก็เขาโยงกิ่งทุเรียนกันนะครับ แล้วก็โยงกันจริง ๆ เลยด้วยนะครับ นี่ครับกำลังโยงอยู่เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองขึ้นไปถามมาดูนะครับ ว่าโยงยังไง <laughs> นี่อ่ะฮะต้นต่อไปต้นนี้หมดแล้วเหรออ๋อหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวต้นนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต้นต่อไป นี่ เอาน้องคนนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรนะ
ชื่อทีครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าปีนะครับ อ่ะทีนี้เราทำก็คือรับจ้างโยงโยงกิ่งทุเรียนนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อทีนี้เราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะอันที่หนึ่งคือ
ตะขอ
ตะขอเอาไว้ทำอะไรนะฮะ
เกี่ยวเชือกครับ
เกี่ยวเชือกทำไมอ่ะ
เวลากิ่งที่เราออกไปไม่ถึงครับ
อ๋อกิ่งไม่ถึงก็คือต้องใช้ตะขอ
ครับ
นะครับ อ่าโอเค อันที่สอง
แล้วก็เชือก เชือกฟาง
เชือกฟางม้วนหนึ่งเชือกฟางม้วนหนึ่งก็ผูกกับเอวนะฮะ
ก็มีด ใช่ครับ
ผูกกับเอวเพื่ออะไรฮะ
มันสะดวกครับ
อ๋อไม่ใช่ตัวแล้วเราก็ทำไมต้องให้มันเป็นเป็นเป็นม้วนนะครับเป็นม้วน
ใช่ครับ เป็นม้วนอะ
เป็นม้วนแล้วเราก็เจาะรู
ดึงใช่ครับ
เจาะรูให้ให้ดึงออกมาอ๋อมันก็จะหยิบง่ายใช่ไหมฮะหยิบออกมาง่ายนะครับ
ครับ
แล้วก็มัดเอ่อกับเอวไว้
ครับ
อ๋อโอเค แล้วก็อันที่สามครับ
มีดครับ
มีดมีดปลายแหลมเล็ก
ใช่ครับ
นะครับ เอาไว้
ไว้ตัดเชือกอะ
ไว้ตัดเชือก พอพอมันในนี่เราก็ตัดตัดเชือกอ๋อโอเค
ใช่ครับ เวลาเราตัดแล้วก็เอาไปมัด
อ่าไม่ไม่ใช่กรรไกรฮะ
กับกิ่ง ไม่ใช่ครับ <laughs> มันช้า
มีดดีกว่าใช่ไหม
มีดมีดดีกว่า
มีดดีกว่านะครับอ่ะโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองสาธิตวิธีการทำกันดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ผมไปนะครับ ต้นต่อไปเลยใช่ไหม
ครับ
นะครับมาไปเลยครับอ๋อนี่ครับนี่ครับขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปแล้วเราจะเลือกกิ่งไหนละ
เอากิ่งนี้ก็ได้
กิ่งที่มันมีลูกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อกิ่งที่มีลูกแล้วนะครับอึ๊บแล้วเราก็ยังไงครับปลายกิ่งเลยไหมครับ
ถ้าแบบนี้มันต้อง
ครับโอ้ยไม่กลัวตกเหรอ <laughs> ไม่หักเหรอ
ไม่หักอะ
ไม่หักใช่ไหม
มันมันมีเชือกใหญ่อยู่
อ๋อมีเชือกค้ำอยู่นะครับเอามามา
ถ้าแบบนี้เราเปนะครับ
นะครับอ๋อนี่นะ
ต้องมัด
เลือกกิ่งหุยโอ้โหมาทำแมงมากนะครับ นี่ ขึ้นผูกยึด
วัน
วันแล้วก็ยึดกับ
อันนี้แล้วก็เดี๋ยวไปมัดกับอีกกิ่งหนึ่งครับ
ยึดกับอะไรฮะ กิ่งก็จะเลือกกิ่งกิ่งหลักแหละครับกิ่งต้องมีคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ต้องมีผู้ช่วยตัวช่วยนะครับอ่านะครับอันนี้ผู้ช่วยมาแล้วนะครับ นี่อ่าผู้ช่วยมาแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้คือเราตัวเล็กใช่ไหมเราก็เลยเอาไปไปปลายกิ่งได้นะครับเนี่ยครับแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
นี่เพื่อนก็จะไปอยู่ข้างบนนะครับ เพื่อนก็อยู่ข้างบนอ้าวรูดรูดรูดนะครับตื่นเต้นนิดนึงนะพอดีปกติจะไม่ร่วงเลยนะแต่ว่าอันนี้มันมีถ่ายคลิปไงถ่ายคลิปมันก็อาจจะตื่นเต้นหน่อย <laughs> นี่อ่าล่วงนี่ครับไปนะครับ เพื่อนก็จะอยู่ข้างบน คอยหลังเป็นเอ่อกิ่งใหญ่ไว้ให้นะครับอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ นี่นะครับอุ้ยไม่กลัวหักเลยนะ <laughs> นะกลัวหักมากเลยเนี่ยไม่ใช่อะไร
<chuckles>
นะข้างบนก็คือไปล้างอยู่ข้างบนนะครับนี่นะครับอ๋อ ผูกกี่เชือกครับเนี่ย
อันนี้แล้วแต่กิ่งว่ามันต้องเปหรือยังไงครับ
อ๋อโอเคก็คือดูกิ่งเอานะนะครับดู นะครับทำทำแมงมากนะครับอ่ะ อ๋อแล้วก็มีไอตัวไม้เนี่ยคอยคอยเป็นตัว
คอยใช่ครับ
อ่าเป็นตัวส่งเชือกให้เพื่อนนะครับขึ้นไปข้างบน
จ้ะ
อ๋อนี่ครับก็ คอยล้างไว้นะครับ อ่า เคยตกมั้งครับเคยตกมา
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหมอ๋อ
ครับ
นี่ครับอ๋อถ้าเกิดถ้ากับปีนไม่ถึงแล้วก็ใช้ไม้เอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้ไม้เอาอ๋อไม้
อุ๊ย
โอ้ยไม่เคยไม่เคยจะตกแล้ว <laughs> อ๋อถ้าไม่ถึงก็ใช้ไม้เอา อ๋อแล้วก็ผูกล้างไว้นะครับ อืม นะครับด้านบนก็ทำกันอยู่ข้างบนด้านบนก็ขึงขึงด้านบนไปนะด้านล่างก็ผูกปลายนะครับด้านบนก็ผูกผูกเอ่อเอ่อลำต้นนะครับนี่นะครับก็ส่งไปให้ด้านบนนะครับยึดนะครับนี่นะครับก็ทำงานกันเป็นทีมนะครับอ่าก็ประมาณสองคนแล้วคนที่สามทำอะไรนะคนที่สาม
อันนี้เขาเอาช่วยกันนะ
อ๋อใช่ปลายด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ปลายได้หลายคนนะแต่ว่าข้างบนข้างบนคนเดียวก็ได้
ใช่ครับยอดได้คนเดียวครับ
อ๋อโอเคนะครับเพราะฉะนั้นปลายเนี่ยได้หลายช่วยกันได้หลายคนนะข้างบนก็คนเดียวพออ่า นะครับนี่ก็ทำงานกันเป็นทีม นะ ต้นหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ได้ครับ
ประมาณแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ครับต้นเล็กก็ประมาณสิบนาที
สิบนาทีก็เสร็จแล้วนะครับอ๋อก็ต้องดู
ถ้าหลายคน
ดูจำนวนกิ่งด้วยเนาะ
ครับ
ถ้ากิ่งน้อยกิ่งมากนะครับคุณสมบัติยังไงฮะคุณสมบัติคนที่จะทำงานประเภทนี้ ฮะ
<chuckles>
หล่อ <laughs> หล่อสวยใช่ไหม <laughs> หล่อสวยทุกคน นะหล่อสวยอายุ อายุต้องน้อยหน่อยไหมจำกัดอายุไหม
ไม่จำกัดครับ
ไม่จำกัดเหรอ ขอให้ปีนไหวก็พอใช่ไหม
ขอแค่ใช่ครับ
<laughs> ก็ ไม่ร้อนนะพูดถึงนะก็คือทำอยู่ใต้ร่ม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 ทุเรียนนะครับนะก็ คือโอเคนะนะครับอากาศก็ไม่ร้อนเราก็ทำไล่ทำไปเรื่อยๆปกติเขาเปิดเพลงไหมหรือว่าเราก็ทำเปิดเพลงไหมเปิดเพลงไหม
ไป บางวันก็เปิดครับ
เปิดเพลงซาวเบลหรือว่าเปิดให้ฟังทั้งหมดเลย
เปิดเปิดให้ฟังทั้งหมด
<laughs> อ่าโอเคครับก็เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ วิธีการขึงเชือกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้ฝากทีมงานคุณภาพนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจส่วนไหนสนใจนะครับ รับบริการขึงเชือกนะครับ ทั่วจันทบุรีเลยนะครับ
โยงรับโยง โยงทุเรียนครับ
รับ อาโยงทุเรียนนะครับ รับโยงทุเรียนทั่วจันทบุรีเลยนะทีมงานชื่อมีชื่อทีมงานไหม
ไม่มี
<laughs> ทีมงานคุณภาพนะครับ โยงเชือกทุเรียนแล้วกันนะครับ อ่า ติดต่อได้ที่ไหนครับ
เบอร์โทรครับ
ครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ครับ
หกสองเก้า
อ่า
เจ็ดสี่ศูนย์ห้าครับ
อ่า ต้องโทรจองล่วงหน้านิดนึงนะคิวแน่นนะครับผมนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ทุเรียนออกกำลังออกเลยนะครับ ต้องโทรจองล่วงหน้านิดนึงนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องทีนะครับผมนะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการโยงเชือกทุเรียนเอ่อโยงต้นทุเรียนนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมติดตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับ คิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับ สวัสดีครับ